อะไรอะไข่ไปต้ม ไข่ไปต้ม แล้วปอกเปลือก แล้วยังไงต่อ เข็มแทงไข่ น้ำส้มสายชูเติมลงไป ใส่โซดา ใส่นม แล้วยังไงต่อ ใส่ผงชูรส แล้วทิ้งไว้1 วัน แล้วมันจะเป็นยังไงอะเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เอาไข่ไก่ไปต้มแล้วนะครับทุกคน ต่อไปผมจะทำการปอกไข่ต้มนะครับ โอเค ตอนนี้ผมปอกไข่ต้มเสร็จแล้วนะครับทุกคน ต่อไปเราจะเอาเข็มแทงเข้าไปที่ไข่นะครับ ต่อไปผมจะใส่น้ำส้มสายชูนะครับทุกคน แล้วต่อไปก็ใส่โซดาครับ แล้วก็ใส่นมครับ ต่อไปเราใส่ผงชูรสนะครับทุกคน แล้วต่อไปเราจะปิดฝานะครับทุกคน แล้วพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับ โอ้ยครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา7:41นะครับ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ 3 2 1
เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้